สวัสดีครับนี่ครับเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยครับนี่ซูมมาเบิ้งนี่ครับนี่ หมกหน่อไม้นี่เฮ้ย
ครับ
จกเข่าเร็วเถอะวะ <laughs> หิวเหรอเอาลุยครับลุย
ถาโดนถาโดน
มันไหวใช่ไหม ยังไงตะวัน มองมากระแยงปะ ยังไงเด็กกรุงเทพ
คันใส่หลายกว่านี้มัน
ได้ไหม
อร่อยครับ
ประมาณนี้กำลังพอดี
จะไม่เน้นหน่อไม้นะจะเน้นหมู
ต้องซัดลูกโดดครับ
ตำบักหุ่งความแล้วครับ ดูนู้จ่าโอม
นี่ครับลูกโดดเน้นๆครับ
แซ่บหลาย
นี่ไหน
ครับ
แซ่บเป็นลักษณะจังได
กินแล้วคิดฮอดบ้าน
<laughs> นี่ลูกโดดครับนี่ผักกระแยงหอมๆ
ตำบักหุ่ง
บรรยากาศอากาศครึมๆนะครับครึมฟ้าครึมฝนครับหนาฝนครับ แต่แซ่บเหมือนกันครับ มันอร่อยจริงไหมหรือมันเค็มมันอะไร
นัวนัวครับ
ลองบอกความรู้สึกดิบางคนเขาบอกเค็มอะไรนี่ครับ
นัวนัวมันมัน
กินให้ถูกปากทุกคนครับ บางคนไม่เคยกินครับพอมากินที่นี่ก็ ติดใจ นี่ครับคนนี้ แรกๆไม่กล้าเข้ากล้องครับใช่ไหม
ใช่ครับ
เขินกล้องครับทุกวันนี้ไม่ได้ครับ เห็นผมทำข้าวมาตลอดครับ ต่อไปเห็นจ่ามาเลยนะ
ครับ
มึงได้กินแน่นอน
เป็นดาราช่องมาแล้ว
<laughs> นี่ครับสามารถทุกคนนะครับสามารถต่อยอดตัวเองได้นะครับ เห็นผมทำเนี่ย ได้ทั้งกิน นะครับเอากลับไปฝากเอาความรู้นะครับที่เห็นทำเนี่ย ไปหัดทำให้พ่อให้แม่ให้แฟนกินได้ครับ การให้เขาเรียนรู้ครับ บางคนเนี่ย ไม่กล้าแสดงออก แม้กระทั่งเข้ากล้อง อายกล้อง พอ จับมานะครับก็เริ่มเข้ากล้องเป็นนะครับ
เรียนรู้การทำอาหารไปด้วย
เรียนรู้การทำอาหารไปด้วยเรียนรู้ การแสดงออกไปด้วย นะครับ การทำอาหารนี่ได้อะไรมากกว่า ที่คุณคิดนะครับ
ตำบักหุ่งก็แซ่บลอง
จำน้ำเนาะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บอ่ะ
เป็นยังไงอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
วันนี้สีมาจำน้ำเนาะ
สมกับอยากอยู่
ทำกินเป็นแล้ววันนี้ แซ่บๆครับผม
แซ่บหลายครับ
อะไรนะอร่อยตาตูบ
ครับ
อะไรวะอร่อยตาตูบ
น้องมารอผมครับ
ภาษาโคราชไง ฮะ
น้องมารอผมครับ
รอมา
ผมนอน
อ๋อนอนตาตูบ
ครับ
แซ่บหลายครับผม มานะครับผู้ใด เห็นคลิปเป็นยังก็กินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเลยนะครับกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับเฮ็ดคลิปแบบ สบายๆครับเน้นสร้างสรรค์นะครับเน้นความคิดสร้างสรรค์เชิงบวกครับ ไม่ดราม่ากับใครครับ ข้าวหมดแล้ว แซ่บหลายครับ เป็นยังไงล่ะ
เป็นทั้งแนวอ่ะ ทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ด
โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ แซ่บๆครับผม โอเค บ๊ายบายกล้องหน่อย กดไลค์หน่อย โอเค